เปิดกล้องนู้นก่อนเอาง่ายๆก่อนไอ้ตัว5.56
แต่อย่าทำให้โครงการขนาดใหญ่ที่เราได้เริ่มไปแล้วกำหนดยุทธศาสตร์ไปแล้วเนี่ยมันพังพินาศไปด้วย ผมคงตอบแค่นี้ดีกว่านะครับเพราะต่อไปก็ไม่ค่อยมีคนฟังหัวเราะกันอยู่ พอแล้วครับขอบคุณครับ
เรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับผมได้เคยอธิบายเชิงสังเคราะห์ไว้แล้วว่า ทำอะไรรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ นะก็คงอย่างที่เห็นทำไม่ได้หรอกเพราะว่าอะไรหนึ่งฝ่ายค้านไม่มีการบ้านนะครับ ฝ่ายค้านไม่มีการบ้านที่แบบ มันมีประเด็นเด็ดนะผมใช้คำว่าประเด็นเด็ดนะแล้วก็ประเด็นที่จะสามารถอภิปรายรัฐบาลล้ม นะครับก็มาพูดเรื่องบ่อนคาสิโนซึ่งรัฐบาลก็ปราบไปแล้ว มาพูดเรื่องหน้ากากก็จับไปแล้ว นะครับสำหรับผู้กระทำความผิดไปพูดเรื่องอะไรอ่ะ บ่อนคาสิโนบ่อนการพนันที่เหลือก็ไปอาฆาตมาตร้ายดูหมิ่นเหยียดหยามสถาบันพระมหากษัตริย์ปรากฏว่าก็มีกลุ่มคนไปชุมนุมประท้วงต่อต้าน นะครับในพฤติกรรมที่ดูหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็สุดท้ายปลายทางของมันนะฮะเห็นชัดเจนเลยถูกแจ้งความดำเนินคดีหมด สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจโป๊ะแตกเรื่องของวัคซีนโควิด -19 เรื่องของหน้ากากนะครับเรื่องของบ่อนการพนันเป็นประเด็นที่ใช้ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจสุดท้ายโดนจับเรียบ
พยายามดึง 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 ทุกคนลุกขึ้นมาเพื่อดึงให้อยู่
ไอ้เฮงเจอเด็กรัฐมนตรีที่มาตีกันหน้าสภา แก้เรื่องเดียวเนี่ยเรื่องอื่นก็มั่วๆไปแล้ว ใช่ไหม
ได้ นะเดี๋ยววัคซีนมาฉีดให้น้องคนแรก
คนแรกครับผมยืนยัน
ให้น้องคนแรกนะ
เอาเลย
ถ้าจะฉีดเร็วนะเดี๋ยวส่งไปเขมร
เพราะว่าแต่ว่าไม่แน่ใจแต่ไม่ใช่ว่า
ของประเทศไทยดิพี่ของประเทศไทย
แต่ไม่ใช่วัคซีนนั้นของบริษัทอะไรไม่รู้
รวมนะครับเราก็ยังจะยืนยันในความเข้มข้นแล้วก็ความเข้มแข็งของการอภิปรายหาหลักฐานหาเหตุผลมาอภิปรายตามญัตติที่ได้ขอไว้ถึงแม้ว่าจะเข้มข้นแล้วก็เข้มแข็งแต่ในขณะเดียวกันเราก็จะอภิปรายอย่างมีวุฒิภาวะ ยึดตามญัตติ ยึดตามข้อบังคับยึดตามรัฐธรรมนูญในการอภิปรายก็ได้ให้กำลังใจผู้ที่ได้อภิปรายไปแล้วแล้วก็ผู้ที่กำลังจะอภิปราย ในวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ ว่าทางพรรคก็ยังจะยืนยันที่จะให้กำลังใจแล้วก็ขอให้มีสมาธิขออย่าให้หวั่นไหวอย่าให้หลงกลของการในการที่จะมีการประท้วงหรือการเสียดสีซึ่งในที่ผ่านมาเนี่ยผมก็คิดว่าสสของพรรคทำได้ดีอย่างคุณวิโรจน์เนี่ยพอโดนยั่วโมโหไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของส่วนตัวหรือในเรื่องของการกล่าวหาในระหว่างอภิปรายเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าสสวิโรจน์ไม่ได้โต้ตอบทางด้านเรื่องพวกนั้นเลยก็ยังจะยึดอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์ของชาติผลประโยชน์ของประชาชนเรื่องเกี่ยวกับวัคซีน เป็นต้นนะครับในอีกมุมนึงเนี่ยนอกจากจะ ท่านนายกอาจจะตอบไม่ค่อยตรงคำถามกับสิ่งที่เราพยายามจะพูดไปในวันแรกก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทุจริตเรื่องเกี่ยวกับการเอื้อนายทุนเรื่องเกี่ยวกับการใช้นิติรัฐนิติธรรมไปช่วยพวกพ้องของตนเองเมื่อวานก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริหารล้มเหลวไม่ว่าจะในเรื่องของวัคซีนในเรื่องของแรงงานในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของเศรษฐกิจ
ประมาณ10 คนก็จะอภิปรายอยู่2 คน
มีนายกด้วยไหมคะ
ไม่ทราบโอ้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสร็จก่อน
ต้องเตรียมซีเลยเหรอคะ
ก็เรามีข้อมูลทุกกระทรวงเพียงแต่ว่าเรามีเวลาน้อย
ถ้าถามว่าตอบตรงไม่ตรงผมตอบด้วยหลักการ นะหลักการกว้างๆหลักการใหญ่ๆถ้ามีรายละเอียดออกมาก็เดี๋ยวหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาชี้แจงเองนะ คุณนายกถ้างั้นคุณนายกมีข้อมูลหมดอยู่แล้วล่ะนะ แต่บางครั้งตอบไปก็ ไม่เกิดประโยชน์ทุกครั้ง
มีอะไรที่ถือว่าเป็นข้อมูลใหม่ไหมคะ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยใช่ไหม
จ้ะไม่มีเลยนะไม่มีจากที่เคยทราบมาก่อนเลย
วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญ ได้มีคำสั่ง รับคำร้องของท่าน ไพบูลย์นิติตะวันและท่านสมชายแสวงการเพื่อรับไว้พิจารณา แล้วในขณะเดียวกันก็ให้ทั้ง อาจารย์บวรศักดิ์อาจารย์มีชัยฤชุพันธ์ แล้วก็อาจารย์อีกท่านหนึ่งให้ส่งเอกสารภายในวันที่3มีนาคม และวันที่4มีนาคมทางศาลรัฐธรรมนูญจะ มีการเริ่มต้นในการพิจารณา ถามว่าในส่วนตรงนี้ ทางรัฐสภาจะหยุดไหม จะดำเนินการต่อไปไหมในวันที่ 24 25 ผมเรียนอย่างนี้เลยนะครับว่า ทุกอย่างยังเดินกัน ตามลายอยู่เพราะศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้มีคำสั่งออกมาให้ยุติหรือ ให้ดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดเพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าเราก็ดำเนินการต่อไป สมมุติว่าเราเสร็จวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ก็เป็นหน้าที่ของทางรัฐสภา พร้อมกับในส่วนของผมเองที่จะต้องประสาน ไปยังรัฐบาลเพื่อขอ อนุญาตเปิดสมัยวิสามัญ ซึ่งเราต้องได้แน่นอนก่อนก็คือในช่วง 24 หรือ 25 ว่า ในส่วนของ การแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เราทำไปดำเนินการไปนั้นเนี่ยเสร็จสิ้น หรือไม่ถ้าเสร็จสิ้นเราก็ขอเปิดวิสามัญ
แต่อย่าทำให้โครงการขนาดใหญ่ที่เราได้เริ่มไปแล้วกำหนดยุทธศาสตร์ไปแล้วเนี่ยมันพังพินาศไปด้วย ผมคงตอบแค่นี้ดีกว่านะฮะเพราะต่อไปก็ไม่ค่อยมีคนฟังหัวเราะกันอยู่ พอแล้วครับขอบคุณครับ
เปิดกล้องตรงนี้ก่อนเอาง่ายๆก่อนไอ้ตัว5.56
วางอยู่หน้าสอง UD safe double safe
ดิฉันสังเกตนายกรัฐมนตรีเมื่อช่วงเช้าดิฉันดูท่านดูซูบซีดซูบเซียวลงไปนะคะแขนขาท่านยาวขึ้นไม่ทราบว่าท่านไปโหนอะไรมาเยอะแยะมากมายหรือเปล่า
แต่ประเด็นสำคัญก็คือผมขอขอบคุณนะถ้าสังเกตว่าผมตัวผอมลง สูงขึ้นในทำนองนี้นะก็แสดงว่าท่านก็ห่วงใยผมอยู่เหมือนกันแหละนะสุขภาพผมขอบคุณนะครับผมก็ห่วงท่านเหมือนกันเพราะรู้สึกว่าตัวท่านก็เตี้ยลงทุกวันทุกวันเพราะว่าท่านก็ไปหลบอยู่หลังม็อบทุกวันทุกวันอยู่เหมือนกันแหละนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เราคงเห็น <coughs> นะครับว่าข้อมูลที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจหลายประเด็นฮะเป็นข่าวปลอมหรือ fake news นะครับแล้วก็มีการแจ้งความคดีทางกระทรวงสาธารณสุขก็มีการออกแถลงการเรื่องการอภิปรายโดยเฉพาะเรื่องของวัคซีนโควิด -19 นะครับว่าไม่เป็นเรื่องจริงนะครับส่วนสสที่เอาไปอภิปรายก็ยอมรับอ้างว่าทุกอย่างผิดพลาดนะครับแล้วก็นำข้อมูลบอกว่าขอบคุณกระทรวงสาธารณสุขที่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมทางกระทรวงสาธารณสุขก็ปฏิเสธในสิ่งที่เขาเข้าไปอภิปราย ในขณะที่สสเจี๊ยบ นะฮะที่ก็ไปอภิปรายพลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีแล้วก็โดนตอบโต้กันไปมาอย่างที่เห็นสิ่งที่ตามมาคืออะไร นะฮะก็มีการโพสต์ข้อความดูหมิ่นเหยียดหยามนะครับอาฆาตมาตร้ายนะฮะสถาบันนะแลมโบ้ก็ไปแจ้งความคดีตามกฎหมาย นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือม็อบตอนนี้ก็กำลังเดินเท้าเข้ามาอานนท์นำพาอยู่ในคุกก็ยังโพสต์ข้อความพรรณนาเพ้อไปเรื่อยๆนะครับสถานการณ์โดยรวมตอนนี้ในเชิงงานวิเคราะห์นะฮะก็มองได้เลยมัน ยังไม่สามารถทำอะไรได้ไม่ว่าเรื่องจะเป็นเรื่องหน้ากาก นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้ากากที่อ้างว่ามีการทุจริตก็เป็นข้อมูลเก่าซึ่งก็มีการกวาดล้างดำเนินคดีไปแล้วนะฝ่ายค้านทำกันบ้านไม่ค่อยดีอะไรนะสำหรับในเชิงงาน วิเคราะห์ขนาดนี้นะทุกอย่างโดนรัฐบาลตอบโต้ไปหงายเงิบไปทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้น ในเชิงงานสังเคราะห์ ผมได้เรียนหุ้นส่วนไปแล้วนะหลักก็คือในช่วงการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยนะครับก็จะมีการชุมนุมนอกสภาและในสภานอกสภาก็มีการเดินเข้าไปในกรุงเทพมหานครก็นำโดยไผ่ดาวดินนะครับไปลุ้นเรื่องของจะถูกถอนประกันตัวไปรอบหนึ่งแล้วนะตอนนี้ก็ยังคงเดินเข้าไปแกนนำคนอื่นนะก็บอกว่าจะจัดชุมนุมประท้วงอภิปรายนอกสภาแต่ดูท่าจะลำบาก นะครับม็อบที่อยู่หน้าสภาหน้ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นะครับที่จะไปชุมนุมหน้าสภาผู้แทนราษฎรนะก็รัฐบาลก็ให้ธรรมนัสพรหมเผ่าเข้าไปทำการเกลี่ยนะโดยเฉพาะม็อบบางกลอยนะฮะซึ่งเป็นชาวเขาเนี่ยแล้วก็กลุ่มสมัชชาคนจนก็ให้ไปทำการเคลียร์ก่อนที่จะไปล้อม สภาผู้แทนราษฎรในขณะที่สภาผู้แทนราษฎรก็บอกว่าเตรียมพร้อมเรียบร้อย ที่จะเป็นการรับมือที่ม็อบที่จะไปล้อม นะครับในฝั่งของทักษิณยิ่งลักษณ์นะครับหลังจากที่ ปรากฏว่าทักษิณก็มาโพสต์รูปตัวเองออกกำลังกายพร้อมรบพร้อมสู้จากนั้นก็ มาแสดงวิสัยทัศน์ นะครับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจว่าถ้าแก้รัฐธรรมนูญนะฮะจะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นเกี่ยวข้องกับเรื่องปากท้อง นะเป็นวาทกรรมเดิมกลยุทธ์เดิมๆที่ทักษิณทำมาจากนั้นยิ่งลักษณ์ก็ นะโพสต์ข้อความอีกเรื่องของเศรษฐกิจต่อมาก็บอกว่าได้ฉีดวัคซีนที่ดูไบไปมาก็ตอบโต้ว่าทำไม ยิ่งลักษณ์ได้ฉีดวัคซีนก่อนคนไทยยังไม่ได้ฉีดนะฮะและโดยส่วนใหญ่คนที่ได้ฉีดในดูไบก็เป็นคนที่ มีฐานะทางการเงินความทัดเทียมเสมอภาคมันก็ไม่เกิดขึ้นในเชิงงานสังเคราะห์นะครับเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับผมได้เคยอธิบายเชิงสังเคราะห์ไว้แล้วว่า ทำอะไรรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ นะ ก็คงอย่างที่เห็นทำไม่ได้หรอกเพราะว่าอะไรหนึ่งฝ่ายค้านไม่มีการบ้านนะครับ ฝ่ายค้านไม่มีการบ้านที่แบบ มันมีประเด็นเด็ดนะผมใช้คำว่าประเด็นเด็ดนะแล้วก็ประเด็นที่จะสามารถอภิปรายรัฐบาลล้ม นะครับก็มาพูดเรื่องบ่อนคาสิโนซึ่งรัฐบาลก็ปราบไปแล้ว มาพูดเรื่องหน้ากากก็จับไปแล้ว นะครับสำหรับผู้กระทำความผิดไปพูดเรื่องอะไรอ่ะ บ่อนคาสิโนบ่อนการพนันที่เหลือก็ไปอาฆาตมาตร้ายดูหมิ่นเหยียดหยามสถาบันพระมหากษัตริย์ปรากฏว่าก็มีกลุ่มคนไปชุมนุมประท้วงต่อต้าน นะครับในพฤติกรรมที่ดูหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็สุดท้ายปลายทางของมันนะฮะเห็นชัดเจนเลยถูกแจ้งความดำเนินคดีหมดนะผู้นำฝ่ายค้านคนหนึ่งก็ปรากฏว่า ถูกกำนันสุเทพเทือกสุบรรณก็แจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายนะส่วน เด็กของธนาธร2คน นะคนหนึ่งก็เจี๊ยบเนี่ยนะที่อยู่เบื้องหลังม็อบตอนนี้ที่สนับสนุนม็อบมาอยู่เบื้องหลังก็อยู่เบื้องหน้าสนับสนุนม็อบ ปรากฏว่าก็โดนมาตรา112นะงานนี้เหนื่อยนะครับงานนี้เหนื่อยนะเพราะว่าเวลาพูดในสภาเนี่ยนะต้องยอมรับนะสื่อมวลชนแล้วก็คนทั่วไปบอกเรียกพวกคนพวกนี้ว่าดาวสภา มันมีดาว2อันนะดาวรุ่งกับดาวดับ ตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าน่าจะเป็นดาวดับมากกว่าเพราะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต้องดูว่าอีกคนหนึ่งที่ให้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นเท็จนั้นจะโดนแจ้งความดำเนินคดีหรือไม่ นะการเมืองคือการแสวงหาอำนาจนะครับนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้งก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมืองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ในรอบปีพุทธศักราช 2563 นี้ มีเรื่องราวมากมายที่ทำให้ความรู้สึกคนไทยอับเฉา เหนื่อยล้า เริ่มต้นของปีมาก็เจอพิษโรคระบาดโควิด -19 ตามด้วยปัญหาเศรษฐกิจโลกหยุดชะงัก และถูกซ้ำเติมด้วยการประท้วง ที่มุ่งเป้าหมายมายังสถาบันพระมหากษัตริย์ซ้ำเติมอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ ต้องขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ขอบคุณกลุ่มประท้วงที่หยาบคายด่าทอ ทำให้รู้ว่าความเมตตาความอดกลั้นนั้นมีค่า ขอบคุณการชูนิ้วการขับไล่ ทำให้การไหว้และการกราบมีเอกลักษณ์โดดเด่นขึ้นมา ขอบคุณการบิดเบือนประวัติศาสตร์ การใส่ร้ายกษัตริย์ทุกรัชกาล ทำให้มีคนมากมายค้นหาความจริงมาเปิดเผยชี้แจงกันตลอดเวลา ขอบคุณสื่อมวลชนที่มุ่งขายข่าวปลุกปั่น ทำให้สื่อดีๆมีความหมายในทันที ขอบคุณกลุ่มอวตารที่ไปด่าในเพจของคนอื่นๆ ที่เห็นต่างให้เกิดความกลัว ทำให้มีคนกล้าเริ่มปรากฏตัวช่วยกัน ขอบคุณกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าอนาคต ซึ่งคิดโค่นฟ้าพลิกดิน ทำให้กลุ่มไดโนเสาร์รวมใจเป็นหนึ่ง ขอบคุณกลุ่มประท้วงที่ไม่เคยถือธงไทย ทำให้หัวใจคนไทยต้องมัดใจรวมกัน ขอบคุณสิ่งต่างๆที่ทำให้คนไทยกลัว จนต้องกล้าที่ออกมาเผชิญหน้า ทะเลที่เงียบสงบจะไม่พบนักเดินเรือที่กล้าหาญ ขอบคุณคำจาบจ้วงทำให้เกิดความจงรักหนักแน่นขึ้น ขอบคุณเสียงทรงพระเจริญทุกๆเสียง
70 ปี อีก4 เดือนกับ4 วัน คือของขวัญ ที่ฟ้าประทานให้เรา ชาวไทยนั่นคือพระราชา ผู้ทรงเมตตาเหนือใคร เราภูมิใจที่เกิดเป็นไทยเหลือเกิน70 ปี อีก4 เดือน กับ4 วัน สองมือท่าน ได้ทรงตรากตรำเหนื่อยล้ามาเท่าไร และแล้วก็ถึงเวลา ที่ฟ้านั้นคงเห็นใจมารับท่านไป จากเราคืนสู่สวรรค์ เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน70 ปี อีก4 เดือนกับ4 วัน สองมือท่าน ได้ทรงตรากตรำเหนื่อยล้ามาเท่าไร และแล้วก็ถึงเวลา ที่ฟ้านั้นคงเห็นใจมารับท่านไป จากเราคืนสู่สวรรค์ เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน จดจำพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เทิดทูนพระภูมิพล มหาราช